ยามที่ตามเฝ้าเจ้าน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจเหมือนดังโดนมีดกรีดเชือนตากลมเจ้าคมเหมือนดังคมมีดสบตาเหมือนดังภาพติดฟังเตือนเจมแดงเหมือนดังน้องแพงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้โอ้นวลน้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด จึงเธอไม่พูด สักทีบุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลาดมาหนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้นวลน้องขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดจึงเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลาดมาหนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย
ครับผมจบลงไปกับการเช็คซาวด์
เอาเอาคำมอดก่อนเดี๋ยวพี่ปอใครนะ
ใช่นะครับ
ต้นต้นน้ำขวัญใช่ไหมโอเคอาเตรียม
อ๋อ ครับผม
เอาเพลง ของคำมอดก่อน
ครับผม
เอารอรัก
ใต้ต้นกระโดน
ที่ว่ามันรอรักขององค์ยิง
<laughs> คนละเพลง เอาพี่น้องเมื่อก่อนมาถึงกันแล้วนะครับหาที่จอดรถให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับแล้วก็จังคอยยางเขามาซื้อบัตรซื้อตัวเข้าสู่ภายใน
ขี่รถเข้ามาเลย
ฮะ
ขี่รถเข้ามาเลย
ขี่เขามาเลยมันบอกมีมองจอดว่าล่ะ อ่ะ
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกแรงเชียร์แรงใจวันนี้นะครับสมุนสมุนไพรอิงออนนะครับมายามพี่ยามน้องคือเก่ามือขึ้นนี่อยู่หน้าประตูครับแต่วันนี้ข้างใน
ครับ
นะครับสามก้อนปกติแล้วก้อนละสามสิบแปดบาทนะครับสามสิบแปดถึงสี่สิบบาทเซตนี้อยู่ที่ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับแต่วันนี้นะครับสามก้อนน้อยบวกอีกสามก้อนใหญ่นะครับเซตนี้ราคาเพียงหนึ่งร้อยบาท
ใช่ ครับ แล้ววันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะครับ
วันแรกอ่ะเดี๋ยวมิกเพลงนี้เสร็จก่อน
มองแงนมองดูต้นกระโดนยืนอยู่ข้างโพนใกล้เทียงนาน้อย สิ้นเมษาฝนตกมา พลอยพลอย เสียงเขียดจะนาน้อยร้องออกคอยอยู่อ้อมอีอ้อม ควายเขาแลคู่กันกับนางยืนหนึ่งมองหน้า แม่กลอยแก้ม หอม เจ้าจากพี่ไป ขนอมลืมอมเขียนใส่พักกะออม มากกว่าพร้อมและหัวหน้าดอน ไปได้เขียดเมื่อคืนเดือนมืดอ้อแม่ยอดยาจืดหวานจับใจบ่มีทายทอน ไล่คุบเขียดน้อยพาดไปถูกแก้มงามงอนพี่ยังห่วงเจ้าคอนสุดสะอ่อนจริงๆแก้วตา เหตุหลังทิ้งคนต้นกระโดนอยากโดนพรให้ตายซ้ำสา อยู่ทำไม อยู่ก็อายเขียดจะนะเกิดมาด้อยวาสนารักครั้งเดียวก็ช้ำชอกใจ ไปใต้เขียดด้วยกันเมื่อคืนเดือนมืดโอ้แม่ยอดยาจืดหวานจับใจบ่มีทายอ่อนไล่คุบเขียดน้อยพาดไปทุกแห่งงำงอนพี่ยังห่วงเจ้าคอนสุดสะอ่อนจริงๆแก้วตา เอ็นหลังพิงคนต้นกระโดนอยากโตนพ้นให้ตายซ้ำสา อยู่ทำไมอยู่ก็อายเกียรติชนะ เกิดมาด้อยวาสนารักครั้งเดียวก็ช้ำชอกใจ ครับผม
อ่ะน้องขวัญมาลูก
โอ้ย เวอร์
ทดสอบ
แต่งตัวจังสีมาคือคู่ใหญ่มาใหม่เถอะวะ
ว่าที่ท่วงก่อนอยู่
ผู้ใดพี่เบิร์ดดิ
เออ
โอ้ย
ได้จะเป็นคู่พละเนาะ
คู่กับคู่ศูนย์หรอก พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับผมเดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในก็ได้เลย
ครับผม
สองมือร่วมกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
ครับผม
เขาบอกว่ามาก่อนนั่งหน้า
มาช้าก็นั่งหลัง
มาช้านั่งหลัง
อ๋อนี่ลูกชายมาแล้ว
มาเวลาไหนก็ไม่ถือแต่ถ้ามามืออื่นมือฮือนี่เหลือแต่มองมัน
เอิญผู้ใด เอาวันนี้มีไอ้นี่ด้วย
อย่ายังคือกระเทยลาย
ลูกไส้ยายเบอร์
ลูกชายจะเบิดดินะ
เออ มึงยังยังขึ้นกับเธออะไรมันโอ
อ๋อ้ เพิ่นสอนกันมาจะยังคือกระเทยลาย
ย่างแบบไหนสันแม่ย่างแบบไหนสันน่ะ
ยังจะเดี๋ยว
ป้าได้เบอร์ไหม
อ๋อ
ยังอ่ะ
ไปยัง
ว่ามันคู่พละ
เหรอ